ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงชุดระบำบาติกนะครับจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5
อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ รองปลัดเทศบาลนครจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ และเมืองน่าน จังหวัดน่าน จึงมีนโยบายให้กองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐ โครงการคือเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความกำแพงเมืองคูเมืองให้เกิดมูลค่าเพิ่ม เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับท่านอธิบดีกรมธนารักษ์กล่าวเปิดโครงการในลำดับต่อไป
ในวันนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงาน นับเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ทุกภาคส่วนในจังหวัดสงขลา ได้เห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือกันในการที่จะส่งเสริม ให้เกิดการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่กำแพงเมืองคูเมือง ยอดการบริหารจัดการพื้นที่บริเวณกำแพงเมืองคูเมือง
เป็นสักขีพยานการเปิดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญ
1เชิญครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับ กิจกรรมกำแพงเมืองคูเมืองสงขลา ท่านที่ 5 ครับท่าน สิทธิศักดิ์
ว่าตั้งโจทย์เอาไว้ภายในเวลา ประมาณสักทางวิชาการว่าด้วยเรื่องของสถาปัตยกรรม ผมคงจะต้องตั้งโจทย์ชวนเสวนากับดร.สรุตเพชรสกุลวงศ์แล้วทั้งคูเมืองทั้งกำแพงเมืองในสงขลาเนี่ยที่สถิงพระก็อาจจะไม่ช่วยกันแชร์โอกาสดีๆอย่างนี้ก็จะเสียดายนะน่าเสียดายก็ฝากนะฮะท่านใดที่มีโอกาสมาร่วมได้รับทราบว่าเรากำลังจะลาวกันตัดสำหรับเรื่องของ ก็เลยชวนอาจารย์เสวนาในช่วงแดดกำลังร่มลมกำลังโชยพอดีว่า อันนี้ผมไม่ได้ดอกดาวรุ่งนะ แหม
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ก้อยต้องแรกสุดเนี่ยเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ทุกอย่างเปลี่ยนเสมอ เป็นหลักการทางประวัติศาสตร์นะครับที่ คนส่วนใหญ่ที่อาจจะไม่ได้ 2385 นะครับพ.ศ. นะครับรัชกาล
มีผู้คน
หลักฐานใช่ครับมีชุมชนอยู่แล้ว หลักฐานก็คือนั่นเลยครับนั่นคือการบ่งบอกว่ามีชุมชนนะครับอันนี้คือฝรั่งเวลาเขาทำเนี่ยเขาไม่ใช่จุดมั่วไปเรื่อยนะครับ